เริ่มจากการต้มมันฝรั่งก่อนเลยค่ะ อันดับแรกก็ปอกเปลือกให้สะอาดนะคะ เฉาะเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่หม้อต้ม ต้มจนเขาสุกค่ะ เราสามารถเทสได้ด้วยตัวเอง ส่วนตัวไก่ก็ใช้เป็นอกไก่นะคะ ต้มให้สุกเหมือนกันค่ะ เมื่อได้แล้วก็ตั้งพักไว้ ตัวผักสามสีเนี่ยที่ขายตามห้างสรรพสินค้า เราก็นำมาคลายความเย็น แล้วก็ไปลวกค่ะ ลวกแล้วก็ไปน็อกน้ำเย็น ให้สีสันเขาสดใสหน่อยค่ะ เมื่อได้มันฝรั่งที่ต้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็จัดการนำมายีนำมาบดให้เขาละเอียดค่ะ แต่ไม่ต้องถึงกับละเอียดมากก็ได้นะคะ ให้เขาเหลือความเป็นเนื้อก้อนๆไว้บ้างก็ได้ค่ะ เวลาเคี้ยวจะได้เจออร่อยค่ะ แล้วก็ตั้งพักไว้ ทีนี้เราก็จะมายีอกไก่กันค่ะ การยีอกไก่ก็ใช้ส้อมนี่แหละค่ะ เราก็ยีไปตามลายเนื้อของตัวเนื้ออกไก่นะคะ ไปทางไหนเราก็ยีไปทางนั้นนะคะ ให้เขาออกมาเป็นเส้นๆริ้วๆเล็กๆเบาๆ แล้วเราก็นำมาใส่ชาม ระหว่างที่ใส่เนี่ย ถ้าเราเจอตรงไหนเป็นก้อนหรือว่ายังไม่ละเอียด เราก็จัดการใช้มือนี่แหละค่ะ ช่วยดึงๆ แยกๆเขาหน่อย วันนี้เราจะทำสองเมนูนะคะ เมนูแรกเนี่ยจะเป็นเมนูอกไก่ต้มนันนี้แหละค่ะ อีกเมนูก็คือจะเอาอกไก่ตัวเนี้ยไปทอดให้กรอบ ซึ่งจะอยู่ในคลิปหน้านะคะ เมื่อทำได้เรียบร้อยแล้วเราก็ตั้งพักไว้ค่ะ จะมาจัดการเรื่องของผักค่ะ วันนี้เราใช้เป็นขนมปังชาโคนะคะ แต่ว่าเป็นแผ่นเล็ก ทีนี้เราจะมาสไลด์แตงกวากัน เราก็จะต้องหั่นแตงกวาให้พอดีกับตัวแผ่นขนมปังค่ะ การสไลด์ก็ใช้ที่ปอกนี่แหละค่ะ แผ่นแรกเราก็ไม่ใช้นะคะ เพราะว่าติดเปลือกเยอะ เนี่ยค่ะ เราจะใช้แผ่นที่สอง แล้วเราก็จะสไลด์เขาจะบางค่ะ แล้วก็ยาว ทำไปเรื่อยๆค่ะ จนเราใช้แค่ไหนก็ทำแค่นั้น ส่วนตัวหัวหอมก็มาหั่นให้เป็นแว่น เวลาเราใช้เราจะใช้เป็นแว่นๆบางๆนะคะ แล้วก็มาหั่นพาสลีย์ พาสลีย์นี่คือหั่นให้แบบซอยซอยให้ละเอียดเลยนะคะ เขาจะช่วยเพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความหอมค่ะ นี่มีดมันเล็กอาจจะละเอียด ไม่ค่อยสะดวกหน่อยนะคะ แต่ก็พอได้อยู่ แล้วเราก็มาหั่นมะเขือเทศค่ะ แล้วเราก็มาจัดการผสมมันบดเลยค่ะ นำมันบดที่เรายีไว้เมื่อกี้นะคะ มาใส่ แล้วเราก็ใส่ผักสามสีลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน คราวนี้เราจะมาปรุง เริ่มต้นจากการใส่มัสตาร์ดค่ะ มัสตาร์ด แล้วก็มายองเนส แล้วก็พริกไทย เกลือเราจะใส่สุดท้ายเลยนะคะ แล้วเราก็คลุก สูตรก็ไม่ได้เป๊ะนะคะ ถ้ายังไงเนี่ยใช้วิธีการ กะ แล้วพอสุดท้ายเราก็ลองชิมดู ถ้ายังไม่ได้ที่ขาดเหลือตัวไหนเนี่ย เราก็ค่อยเติมได้ค่ะ แล้วก็เติมเกลือนิดนึง เน้นรสชาติ แล้วก็คลุกให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ใส่พาสลีย์คลุกให้เข้ากัน แค่นี้เอง ก็จะเพิ่มสีสันสวยงามมากขึ้นแล้วก็หอมด้วยค่ะ ประมาณเหมือนผักชีไทยนี่แหละค่ะ แต่ว่ารสชาติเขาจะอีกแบบหนึ่ง แล้วเราก็ตั้งพักไว้นะคะ ทีนี้เรามาเตรียมขนมปัง ขนมปังนะเราใช้เป็นชาโคค่ะวันนี้ ก็ทาเนยได้ทั้งสี่แผ่น เพราะว่าตัวมันบดเนี่ยเขาไม่ได้เค็มเขาจะจืดๆหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้เนยทั้งสองแผ่นได้ อันนี้เราทำเป็นสองชุดนะคะ ชุดละสองแผ่น อันนึงจะใช้เป็นมายองเนส อีกอันนึงจะใช้เป็นซอสเกาหลีค่ะ ซอสเกาหลีนี่เราจะใส่กับไข่ดาวนะคะ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยเราจะใช้เป็นสลัดมันบดกับอกไก่ต้มค่ะ ใส่ผักได้เลยค่ะ ผักนี่ก็จะวางอันไหนก่อนหลังก็แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ วันนี้ไม่ใช้แครอทเพราะว่าในตัวผักสามสีเขาจะมีแครอทอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เอาไข่วาง ก็หั่นไข่แดงให้อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ปิดด้วยผักอีกรอบหนึ่ง จัดการปิดเข้าไปตั้งไว้ อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ใส่อะไรก่อนก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะปูพื้นจากผักเขียวก่อนค่ะ แล้วเราก็ใส่สลัดมันมันฝรั่งค่ะ ตามชอบเลยนะคะ มากน้อย ถ้าผักเนี่ยเขาเกินออกมาจากเบ้าหน่อย เราก็ใช้มีดนี้ค่ะ เป็นตัวดันเข้าไป แล้วเราก็วางอกไก่ ราดซอสมะเขือเทศผสมซอสพริกนิดนึง แล้วก็วางหัวหอม วางแตงกวา ปิดค่ะ ทีนี้เราจะหั่นเป็นสองชิ้นนะคะ แต่ละอันจะหั่นเป็นสองชิ้น แล้วเราจะมาผสมกันใส่ในหนึ่งกล่องค่ะ ตัวขนมปังชาโคนี้เป็นของคิวบิกนะคะ ค่อนข้างนุ่มมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือชุดหนึ่งแล้ว อันนี้ก็จะเหลืออีกชุดหนึ่ง เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ใส่กล่อง ติดสกอตเทปสวยๆ แปะโลโก้หน่อย อันนี้โรยผงสาหร่ายนะคะ ให้เขาดูมีสีสัน เรียบร้อยค่ะ สำหรับคลิปหน้าลองมาดูกันนะคะว่าอกไก่ทอดจะเป็นยังไง ขอบคุณค่ะ